หก ประตู โอ๊ตมีอาการอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกจริงๆ เมื่อเขาดื่มน้ำไปได้สักพักใหญ่ อาการแน่นท้องก็แสดงออกมา ผมขอนอนสักพักนะรู้สึกอิ่มมาก หายใจไม่ค่อยออก ความอิ่มกับบรรยากาศเย็นๆ ใต้ร่มไม้ตอนบ่าย ทำให้พวกเราง่วง โดยเฉพาะโอ๊ต เขานอนนำไปก่อนอย่างไม่กลัวเสียหน้าเลย ที่เหลือยังคงคุยกันต่อ ผมรู้สึกง่วงเหมือนกัน แต่ว่าไม่อยากนอนจึงลุกขึ้นยืน บิดขี้เกียจไปมา แล้วก็เดินกลับไปที่หินสี่ก้อนนั้นอีกครั้ง ผมเดินคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย พินิจพิเคราะห์ก้อนหินเหล่านี้อีกครั้ง ผมเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้ามันเป็นเรื่องบังเอิญที่เจ้าหินสี่ก้อนนี้ มันกลิ้งมาจากที่ไหนสักแห่งแล้วมาเรียงกัน ทำไมไม่เห็นมีหินก้อนอื่นๆมาอยู่ในบริเวณนี้ด้วย ถ้าเป็นไปตามหลักการของความบังเอิญแล้ว มันจะต้องเกิดขึ้นจากการทำซ้ำหลายๆครั้ง คือถ้าบริเวณนี้ทั้งหมดเต็มไปด้วยหินที่มีลักษณะแบบเดียวกัน และบังเอิญเจ้าหินสี่ก้อนนี้มันมาวางเรียงกัน เป็นมุมสี่ทิศที่มีระยะห่างเท่าๆกัน ทั้งสี่ด้านแบบนี้ ก็พอจะเดาได้ว่าหินสี่ก้อนนี้ มันอาจจะบังเอิญกลิ้งมาหยุดอยู่ในตำแหน่งนี้พอดี แต่ภูมิประเทศทั้งหมดบนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าอยู่ดีๆก็มีหินเจ้าสี่ก้อนนี้มาวางอยู่ แล้วดันวางในรูปแบบที่ไม่ธรรมดาเสียด้วย ถ้าไม่ใช่ความบังเอิญละมันคืออะไร มีคำถามที่เกิดขึ้นกับสถานที่ต่างๆมากมายทั่วโลก ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และเหตุผลนี้มันมีอยู่เพื่ออะไร จริงๆแล้วผมเป็นคนที่สนใจเรื่องความลี้ลับอื่นๆด้วย อย่างเช่นเรื่องสัญลักษณ์บนทุ่งข้าวสาลี ที่เรียกว่าคอปไซเคิล สัญลักษณ์เหล่านี้มีผู้พยายามพิสูจน์ว่ามันเป็นฝีมือของมนุษย์บนโลก ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวทำขึ้น โดยได้ทดลองทำเลียนแบบขึ้น ในพื้นที่ลักษณะเดียวกัน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครคนไหนทำได้สำเร็จ หรือทำได้เหมือน เพราะจากลักษณะที่ต้นข้าวแต่ละต้น มันโน้มงอรากไปกับพื้นนั้น มันเป็นการงอแต่ไม่ใช่การหัก ต้นข้าวทุกต้นในคอปไซเคิลยังสามารถกลับขึ้นมาตั้งตรงได้อีก ซึ่งผิดกับการทดลองที่พวกเขาทำกัน ต้นข้าวจะหักล้มเสียหายไปเลย แล้วทิศทางที่มันล้มไปก็เป็นความปราณีต เกินกว่าเครื่องมือของมนุษย์จะทำได้ คือหากมันพับเป็นรูปวงกลม ทุกต้นจะพับไปในทิศทางที่เป็นรัศมี ทำมุมกับจุดศูนย์กลางได้อย่างพอดี แม่นยำเหมือนกันทุกต้น อาจจะเป็นเพราะผมสนใจเรื่องพวกนี้กระมัง จึงทำให้ต่อมความกระหายใคร่รู้ของผมทำงานอยู่ตลอดเวลา และก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ข่าว การค้นพบสถานที่พิกลพิกลพวกนี้ ลมเย็นๆพัดมาปะทะหนังตาผม จนแทบจะลืมตาไม่ขึ้น ตอนนี้ผมรู้สึกง่วงมาก ทั้งๆที่กำลังเดินอยู่ ผมสะบัดหน้าส่ายหน้าไปมา เหมือนพยายามสลัดความง่วงให้หลุดออกจากตัวให้ได้ ในใจคิดว่าหรือจะเดินกลับไปนอนเล่น เพื่อหลับสักงีบ เท่ากับเป็นการพักผ่อนเอาแรงสำหรับขากลับด้วย แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า ฉันอุตส่าห์ดั้นด้นมา เพื่อจะได้ชื่นชมกับอนุสาวรีย์แห่งความพิศวงแห่งนี้ จะมานอนเล่นทำไม ผมจึงตัดสินใจทำตัวให้กระฉับกระเฉงอีกครั้ง คราวนี้ผมกระโดด พร้อมกับสะบัดแขนสะบัดขา เพื่อเรียกความตื่นตัวให้กลับคืนมา ขณะที่กระโดดอยู่นั้น แวบหนึ่งก็เกิดความคิดขึ้นมาว่า จะลองวิ่งไปรอบๆ ไอ้เจ้าก้อนหินพวกนี้ดูดีกว่า อย่างน้อยก็เก็บประสบการณ์ การวิ่งรอบก้อนหินสี่ทิศนี้เป็นคนแรก ผมรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย ความง่วงเริ่มจางลง แต่ก็ไม่หมดไปเลยเสียทีเดียว ผมจึงเร่งความเร็วมากขึ้น และลองวิ่งซิกแซกวนรอบหินแต่ละก้อน ตอนแรกก็วิ่งวนรอบนอกก่อน จากนั้นก็วิ่งผ่านตรงกลาง วนไปทางซ้ายทีขวาที ระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงเพื่อนผมตะโกนมาไกลๆ น่าจะเป็นเสียงของเจ้าสัน เฮ้ย ไอ้ทิม แกจะบะ สิ้นเสียงคำว่าจะบะ เขาคงจะพูดว่าจะบ้าหรืออะไรประมาณนี้ ทันใดนั้นผมก็ได้ยินเสียงฟ้าแลบ ดังแทรกขึ้นมา เสียงดังเหมือนสายฟ้าที่กำลังเดินทางแหวกอากาศ เพื่อจะผ่าลงมาใส่อะไรสักอย่าง มันดังเปรี้ยเปรี้ยแปลบแปลบ อยู่ใกล้หูผมมาก ด้วยสัญชาตญาณผมจึงนั่งลงกับพื้น พร้อมกับเอามือกุมหัว ปิดหูปิดตาและหยุดนิ่ง รอฟังเสียงฟ้าผ่านั้น แล้วก็มีแต่ความเงียบ ผมรออยู่หลายวินาที ก็ยังไม่ได้ยินเสียงฟ้าผ่าลงมาที่ตรงไหน ระหว่างนั้นผมก็คิดในใจขึ้นมาว่า ทำไมอยู่ดีๆถึงจะมีฟ้าผ่านะ ผมค่อยๆลืมตา พร้อมกับยืนขึ้นและกวาดสายตาไปรอบๆตัว และวินาทีนั้นเองทำให้ผมต้องตกตะลึง ต่อภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ผมสะบัดหัวพร้อมกับตบที่ใบหน้าเบาๆ สองสามที เพราะคิดว่าตัวเองคงจะตาลายจากความง่วง ภาพที่ผมเห็นตอนนี้คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปทั้งหมด ยกเว้นก้อนหินใหญ่สี่ก้อนนี้ พื้นดินที่ผมเหยียบอยู่ ปกติจะมีเศษใบไม้กิ่งไม้ และต้นวัชพืชขึ้นปกคลุมไปทั่ว ตอนนี้มันกลับราบเรียบสะอาดสะอ้าน ไม่เหลือแม้แต่กิ่งไม้สักกิ่ง มันเรียบเป็นลานโล่งเตียน ไกลออกไปเป็นรัศมีประมาณ ห้าสิบ เมตร ถัดจากนั้นก็เป็นทิวไม้สูงใหญ่ที่เรียงรายเป็นแถวเป็นแนว มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่โตมโหฬารมาก ผมไม่สามารถประเมินได้ว่าต้นไม้พวกนี้มีอายุเท่าไหร่ เพราะผมยังไม่เคยเห็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต ถ้าจะเทียบกับต้นที่ผมเคยเห็นที่ว่ามีอายุ สองถึงสามร้อย ปี ต้นพวกนั้นก็ยังถือว่าเล็กกว่าหลายเท่าตัว และดูเหมือนมันจะได้รับการดูแลตัดแต่งเป็นอย่างดี ดูจะเป็นระเบียบเรียบร้อยราวกับเป็นสวนสาธารณะ ผมวิ่งออกจากกลุ่มก้อนหินสี่ก้อนนั้นทันที แล้วหันกลับไปมองมันอีกครั้ง ภาพที่ผมเห็นตอนนี้เหมือนกับที่ผมเคยจินตนาการไว้เลย คือมันน่าจะเป็นลานโล่งเตียน จนทำให้สามารถเห็นรูปพรรณสันฐานของก้อนหินที่เกือบกลมนี้ได้อย่างชัดเจน และเวลานี้ก็ดูเหมือนว่ามันถูกนำมาจัดวางไว้อย่างจงใจ เพื่อเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นอนุสรณ์ของอะไรสักอย่างจริงๆ ผมมองหาเพื่อนๆตามทิศทางที่พวกเขานั่งอยู่แต่ก็ไม่พบใคร ผมเดินวนไปรอบๆก้อนหินเหล่านี้อีกครั้ง พร้อมตะโกนเรียกชื่อเพื่อนทุกคน เฮ้ย โอ๊ต สัน เกตโว้ย อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน วินาทีนี้ผมตื่นตระหนกและรู้สึกกลัวสุดขีด อะดรีนาลีนของผมพลุ่งพล่าน จนกลายเป็นขนลุกตั้งชูชัน ผมตะโกนเรียกเพื่อนอยู่นาน จากนั้นก็วิ่งกลับไปกลับมาในทุกทิศทุกทาง ระหว่างก้อนหินกับต้นไม้ แต่ก็ไม่พบใครสักคน สมองเริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง ผมรีบควักโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋ากางเกง คิดว่าโทรหาพวกเขาเลยดีกว่า แต่เมื่อเปิดหน้าจอโทรศัพท์ขึ้นมาก็พบว่า มันไม่ทำงาน ผมลองเปิดปิดสวิตช์ใหม่อยู่หลายรอบ แต่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ผมเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เพื่อสำรวจดูว่าจะมีอะไรอีกไหม นอกจากทิวไม้ใหญ่และลานกว้างทรงกลมนี้ ผมพบว่าท้องฟ้าที่นี่ดูสดใสเป็นสีน้ำเงินสด และมีลักษณะเหลือบๆคล้ายสีรุ้ง มันเป็นท้องฟ้าที่สวยงามสดใส ราวกับในเทพนิยาย ผมคิดทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก้มลงมองดูตัวเอง ก้มมองดูที่มือ และเท้าทุกอย่างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี้เกิดอะไรขึ้น หรือว่าเรากำลังฝัน ผมคิดขึ้นมาได้ เราคงอิ่มมากจนเผลอหลับไป ต้องใช่แน่ๆ ผมสรุป ผมลองสำรวจความรู้สึกด้วยการยกมือยกแขนขึ้นมา และคิดว่าจะลองกัดมันดู แต่ก็เปลี่ยนใจ ผมเปลี่ยนเป็นหยิกแทน มันก็เจ็บนี่นา ผมพูดเบาๆ จากนั้นผมก็ทำอาการทุกอย่างเท่าที่คิดออก ขยี้ตา ตบหัว กระทืบเท้า เตะซ้ายเตะขวา กระโดดโลดเต้น นอนกลิ้งกับพื้น พลิกตัวกลับไปกลับมา ดมกลิ่นดิน ดมกลิ่นรักแร้ตัวเอง ถอดเป้จากหลังเปิดดู ดมดู เพื่อจะพิสูจน์ว่าตัวเองนั้นกำลังฝันอยู่ หากใครมาเห็นผมตอนนี้ เขาคงคิดว่าผมเสียสติแน่ๆ แต่จนแล้วจนรอด ผมก็ยังรู้สึกได้ถึงน้ำหนักและแรงกระทำจากทุกสัมผัส ผมรู้สึกได้ถึงความเป็นจริง ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน ถ้านี่ไม่ใช่ความฝันแล้วมันคืออะไร ผมเริ่มตั้งคำถามกับตนเองอีกครั้ง